นะคะ เอฟ ซี ประเดิมด้วย เรียกน้ำย่อยเบาๆนะคะซูชิเทมปุระนะคะน้ำจิ้มสามอย่างเลย แล้วก็น้ำซุปนะคะอันนี้ขาตั้งพร้อมเดี๋ยวรอก่อนนะคะตอนนี้ให้ชมอาหารในรางไปเรื่อยๆก่อนนะคะเพราะอีฉันจะกินซูชิก่อน ส่วนอาหารในรางก็ชมไปก่อนนะคะนี่มีหลากหลายค่ะนะคะ เชฟก็กำลังนะทำไปอีฉันนั่งริมสุดนั่งใกล้รางนะอีฉันสลาดอืมเพราะว่าเวลาหยิบอาหารมันง่ายขึ้นนะคะเวลาอยากได้อะไรก็ขอเชฟเลยสบายไหมคะแต่ตอนนี้เพิ่งมา <coughs> คนก็ไม่เยอะด้วย ลงคลิปให้ดูก่อนนะคะวันนี้ <coughs> นี่ค่ะซิมก่อนมี cucumber ของหมัก เอฟ ซี ดูนะคะ คุ้มมากค่ะนะคะเนี่ยอะไรอะจำราคาไม่ได้ละมากินบ่อยจนเมื่อกี้อ่าผู้จัดการถามว่าป้าไม่มานานเลยเราป้าไปหากินที่อื่นไปเรื่อยป้าไปนู่นไปนี่ทั้งข้างนอกข้างในเขาก็ขำเห็นขาตั้งเขาก็รู้แล้วว่าป้าจะต้องไลฟ์สดแต่ว่าป้าขอกินก่อนนะคะ เอฟ ซี อืมอยู่ในโรบินสันเดี๋ยวหม้อก็อุ่นๆไปก่อนค่อยกินนะคะเราออเดิร์ฟก่อนอืมดูกุ้ง กุ้งทอดใหม่ๆอุ่นๆเลยเนี่ยกรอบๆกินทุกอย่างครับพี่เกี๊ยวก็มีไหมเนี่ยไม่อิ่มก็ไม่เอานี่ยังไม่เอาน้ำไอติมหมากไม้มีข้าวผงกะหรี่ด้วยนะคะข้าวอะไรนะหน้ากะหรี่เนี่ยมากินคนเดียวก็สบายนะเดียวไม่ได้ไปยกพวกตีกันจะได้ต้องแบบว่ามากินคนเดียวไม่กล้าอีฉันกล้านะ <laughs> เป็นคนที่สะดวกสบายไปไหนก็ได้กินอะไรก็กินค่ะฉันเป็นคนไม่ตื่นคนนะคะฉันไม่กลัวคนโดยเฉพาะพวกหมาเห่าคือจะทำร้ายฉันไม่ฉันไม่กลัวมันหรอกค่ะฉันกลัวว่าเออมุมมืดหมาลอบกัดไอ้พวกเนี้ยไปกลัวมัน เอฟ ซี มันขู่อะไรไม่ต้องไปกลัวมันนะครับอันนี้ไอ้แก๊งเดรัจฉานพวกนี้มันโดนหนักค่ะอ่วมเดี๋ยวถึงมันประกันตัวมันมีเลขคดีมันจะเบาลงตอนนี้มันกลางอะให้มันมากลางนะไม่ไว้หน้ามันหมดละแก๊งพวกมันอะมีทั้งไอ้ล้นเหลืองมันกลั่นแกล้งพระวัดนู้นวันนี้แต่ไอ้ล้นเหลืองของมันน่ะอย่างเหี้ยเลยทีมงานพวกมันเดี๋ยวฉันจะจัดให้ดูนะเอฟ ซีอันนี้ก็ลงคลิปให้ดูก่อนนะคะไปมาลุยกันค่ะเดี๋ยวสักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวไลฟ์สดนะลองท้องก่อนค่ะลองท้องก่อนเพราะที่นี่เขาให้กินเก้าสิบนาทีโอเคนะจ๊ะเดี๋ยวพบกันจ้าเนี่ยมีหมดเลยในสาหร่ายกิมจิซีฟู้ดน้ำสุกี้ อืม นี่อุ่นๆอร่อยมาก เกี๊ยว เกี๊ยวจ้าค่ะเกี๊ยวหน้าก็อร่อยเนาะอยากกินอะไรก็กินในบุฟเฟ่ต์หมูกระบอกก็อร่อยหมูกระบอกไม้ไผ่ กุ้งหมึกเนื้อเห็นไหม เนื้อหอยไม่หมด นี่ค่ะ เอฟ ซี วันนี้ที่เลือกมากินนี่คือห้องแอร์ค่ะเพราะอากาศข้างนอกมันร้อนแล้วนะคะ เอฟ ซี อืมอร่อยมาก ค่อยๆกินเนาะไม่ต้องรีบ อ่ะมากินด้วยกัน เอฟ ซี ตอนนี้คนยังไม่เยอะนะคะอีฉัน อยู่มุมเดิม นั่งจีบเชฟดีกว่า ตอนนี้เชฟผู้หญิงเยอะ เมื่อก่อนมีทั้งผู้ชายผู้หญิง ผู้หญิงอาจจะทำงานละเอียดกว่าเนาะ อืมน้ำเดือดแล้วเบาก่อนเพราะยังกินออเดิร์ฟอยู่เลย นี่ปิดก่อนเลย เอฟ ซี เปิดปิดอยู่ที่มือเราสัมผัสเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันแห้งหมด เดี๋ยวก็เปิดใหม่นะคะเนี่ย area นี้เป็นของเรา ยังไม่มีใครนั่งข้างๆโอเคค่ะมากินน้ำกันเด้อจ้าเด้ออยู่โรบินสัน สกลนครนะจ๊ะ